พ่อกานต์ชัยตอบกลับแบบจุกๆ สายเซาะสายเสี้ยม ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC หลาน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับ เมื่อคืนนี้เนาะครับผมเนาะเชื่อว่าแฟนคลับ FC อีหลาน้อยหลายคนได้เบิ่งพ่อกานต์ชัยไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ของทางพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้อง กานต์ชัยลำเพลิน Official คอมเมนต์ของสายเซาะสายเสี้ยมเนาะครับผมเนาะบางคอมเมนต์ที่แฟนคลับ FC เพิ่นแคปแล้วเพิ่นส่งให้พ่อกานต์ชัย มาเบิ่งกันเนาะครับผมเนาะว่าพ่อกานต์ชัยจะมีปฏิกิริยากับคอมเมนต์ประเภทนี้จั่งใด มีความรู้สึกกับพวกนี้ยังไง จะตอบกลับได้เจ็บแสบปานใด เอาบ่เสือก อยากให้พี่น้องได้ฟังคลิปนี้ไปนำกันเนาะครับผมเนาะคลิปบางส่วนจากไลฟ์สดของทางช่องพ่อกานต์ชัยเอง ใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับผมเนาะสามารถเข้าไปเบิ่งได้ทางช่องกานต์ชัยลำเพลิน Official คลิปนี้บ่าวอีสานเอาบางส่วนบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม ก่อนที่จะไปเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผม อยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันคำตอบจากพ่อกานต์ชัย ทัศนคติของพ่อกานต์ชัยที่มีต่อคนพวกนี้ สายเซาะสายเสียมทั้งหลายจงฟังไว้ ไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
พ่อการสุดยอดอยู่แล้วครับ บางคอมเมนต์ก็ เขา เขาส่งมาให้ผมเบิ่งก็ ผมก็บ่ อั่น บ่ได้ซีเรียสว่า ยอดโน่นนี่นั่นจั่งซี้แหม ว่าผมกินนอกกินใน โอ๊ย ผมมีแต่ให้ตื่ม ผมไม่ ผมไม่ให้ค่าพวกนี้อยู่แล้ว บางคนก็ว่าผมไม่ถ่ายคนนั้น ไม่ถ่ายคนนี้ ไม่ถ่ายคนนั้น แสดงว่าไม่รักองค์กรนะ แล้วแต่เขา ถึงถ่ายไปเขาก็ว่าเราอยู่ดี เราก็ทำตาม ทำตามที่เราเคยทำ คิดดีทำดีแค่นั้นพอ ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่สนใจนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันการันตีอยู่แล้ว มีคนว่าได้เห็นแต่ยอด สี่แสน แล้วยอดส่วนต่างหายไปไหน ก็ยอดส่วนต่างมันก็อยู่ตรงนี้ สี่แสนห้าพันหกสิบ บาท มันก็อยู่ในนี้อะ ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ ผมก็บอกตลอด แต่มันให้ มันโชว์สลิปไม่ได้ มันผิดกฎ มันผิดกฎ โชว์ โชว์สลิป โชว์ อ่า อ่า พวกอัน อ่า อิหยังเกาะ จดหมายอะไรเนี่ย พวกไปรษณีย์เนี่ยมันผิดกฎ มันไม่ให้โชว์สลิป ผมก็บอกว่า อ่า วันนี้ ห้าพัน เงินยอดคงเหลือนี่ ห้าพันหกสิบ บาทเนี่ย เพราะว่าผมโอนให้แม่หน่อย สี่แสน เพราะว่ายอดส่วนต่างอยู่ตรงไหนเนี่ย ให้แต่ยอดแสน แล้วแต่หัวปอด แล้วแต่หัวปอดมึง โอ้ มียอดเข้า หนึ่งหมื่น มียอดเข้า หนึ่งหมื่น อ่ะ เนี่ย มียอดเข้า หนึ่งหมื่น อ่ะ บ่ได้หัวซ่าหัวปอดมันพร้อม แล้วแต่ให้มันกลั้นใจตายโลด พวกอิจฉา เพราะว่าผมล้างบัญชีตลอด เพราะว่ามีแต่ของลูกสาว ผมล้างบัญชีตลอด มียอดเข้ามา หนึ่งหมื่น นะครับ รอลุ้นนะครับ รอลุ้น ไม่ได้สนใจครับ เพราะว่าผมทำมา ตั้งแต่ลูกสาวมาผมก็ทำแบบนี้ตลอด <coughs> ไม่ให้ค่าพร้อม ไม่สนใจหัวปอดมันซ้ำ ให้มันอั่น กลั้นใจตายโลด ก็บอสโจก็ ก็ ก็ยังการันตีนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจ พ่อนี่ไง พ่อกานต์ชัยเราจะรวมเป็นยอดใหญ่แล้วก็โอนให้แม่หน่อย ใช่ ผมจะรวมโอนให้ทีละแสน ผม ผมไม่รวมกระจิกกระจอกหรอก โอนทีละพันสองพัน เพราะผมจะรวมทีเดียวเลย นี่ไง คุณสุภาวณี ปะนะมะตัง คุณประสานนกใหญ่ หนึ่งหมื่น คะแนนให้อุ๋งอิง ขอบคุณครับ คุณประสานนกใหญ่บ่ บางวันยอดของพ่อไม่เยอะ ใช่ เนี่ย บางวันยอดของพ่อไม่เยอะก็ยกให้ลูก แม่น ผมก็ ผมก็ให้ลูกสาวไปหมดเด้ บางวันสี่ห้าร้อยนี่ผมไม่เอาด้วยซ้ำ ผม ผมโยนเป็นยอดใหญ่ไปเลยนะครับ ผมก็โยนให้ยอดใหญ่ไปเลย ขอบคุณนะครับ เนี่ยพี่น้อง ไม่ ที่ ที่พูดนี่ก็คือ เอฟ ซี น่ะ เขาส่งมาให้ดูนี่พ่อเขาพูดอย่างนี้ เราเสียหายก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เสียหายก็ไม่เป็นไรให้เขาอ่าน กัดใจตายโหลด เอา เอาเสือกให้มันมาถามว่า เอาเชือกไหม ไปผูกข้อ ยิ่งผมยิ่งจะทำ ผมยิ่งจะทำ เห็นแบบนี้ผมยิ่งจะทำ แมน ดวงดีดวงเด่นเราคิดดีทำดีอยู่แล้ว ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะครับ เรา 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 เรารู้อยู่แก่ใจ เรารู้ซึ้งอยู่แก่ใจ คิดดีทำดีแค่นั้นเอง คิดดีทำดีแค่นั้นเอง ผมทำตั้งแต่แรกๆเลยที่อุ๋งอิงเข้ามาน่ะ ผมทำตั้งแต่แบบนี้แรกๆเลย บางทีผมก็ คอยรู้ตนยายเวอร์ เขาก็เอาไปให้เราสามร้อยมื้อนี้ คอยรู้ตนเรา เราบ่ค่อยได้ติป ข้อยก็รู้ตนเรา ลูกนิกรน้อยน่ะ ผมให้วันละร้อยสองร้อยทุกวันเลย เด็กๆน่ะ อลิสเนี่ย ผมก็ให้ทุกวัน ผมซื้อของ ของเล่นให้ทุกวัน โอนแล้วห้าร้อยคะแนนให้อุ๋งอิงจากชม ขอบคุณครับ คอนวงคอนวอยเนี่ย ผมซื้ออะไรให้กินตลอด บางทีก็เราก็ไม่ได้ถ่าย เราก็ซื้อให้กินอยู่แล้ว บางทีก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายตลอดจังสิไหม เรา เรา เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ขอให้คุณสุภาวณีร่ำรวยเงินทองครับผมขอบคุณครับ เตะเข้าป่าซุ่มปอบ สนใจเด้อ ข้อยสนใจแต่ว่าตัวใดเท่านั้น <laughs> ข้อยสนใจแต่ว่าตัวใดเท่านั้น เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะพี่น้อง ใช่ ฉันก็ดูตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาทุกวันจนเดี๋ยวนี้ต้องไปตัดแว่นมาใส่ แม่ใหญ่แต๋ว ค่าแว่นจักบาทข้อยสิส่งไปให้เจ้า แม่ใหญ่ห่า จับ <chuckles> แม่แต๋วนี่เลาเบิ่งเบิ่งตลอดเดะ เลาให้กำลังใจตลอด เขามาทักทาย เขามาคุยกันเนี่ย พี่จิรพรก็มา มาตลอด ทักทายคุยกันก็ถือว่าให้กำลังใจ พวกเรา เอฟ ซี พลังเงียบรู้ดีครับ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพ่อกานต์ชัยและอีหลาอุ๋งอิ๋งตลอดไป แม่นครับผม ขอบคุณนะครับ อันนี้คือเว้าให้ฟังเด้ ผมบ่ได้ใส่ใจเด้ ถ้า ถ้าคนใส่ใจมันจะเอาไปโพสต์แล้ว คือ คือไม่ใช่ปลาติดเบ็ดแน่นอน ถ้าโพสต์ก็คือจบเลย ผมไม่สนใจ คนรักเรามีเยอะ คนฮักเราก็หลายนะพี่น้อง คนรักเรา มัน มันพิมพ์มาแค่ หนึ่งข้อความ สองข้อความ แล้วคนไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนที่รักเรามีเยอะนะครับ เป้าหมายเดียวกันแค่นั้นเอง ตอนนี้ยอด สองสองสี่ศูนย์สอง แล้วนะครับ ตอนนี้ยอด สองสองสี่ศูนย์สอง ครับ ครบแสนผม ผมก็โอนปุ๊บ ครบแสนผมก็โอนปุ๊บ สู้เพื่อลูกสาวครับ เพราะว่างวดนี้เราก็จะได้อีกหรือเปล่า สาธุ โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง ช่วงนี้ลูกสาวสดใสมาก